มาดูหน้าต่าง UPVC เป็นประเภทหน้าต่างบานเปิดกันนะคะ นี่มือจับค่ะ ติดตั้งระบบล็อกแบบ Multi Point Lock นะคะ ระบบล็อกหลายจุดเหมือนกันทุกบานที่เราให้นะคะ หน้าต่างบานนี้ขนาดกว้าง 80 สูง 1.10 เมตรนะคะ ของลูกค้าของเนี่ยเขาเลือกสเปคกระจกเป็น double glass นะคะ กระจก6+6 ค่ะ กระจก2ชั้นนะคะ ขนาดเฟรมนะคะ ขนาดกรอบก็ หนาแข็งแรง สีขาวเนี่ยรับประกัน 10 ปีนะคะ ไม่กรอบแตกซีดเหลืองจากแดดนะคะ ดู ลักษณะ บานพับค่ะ แข็งแรงนะคะ ข้างในบานในกรอบเนี่ยเราก็เสริมเหล็กทุกบานนะคะ จุดล็อก 1 จุด 2 จุด 3 จุด สีขาวสวยงามค่ะ การเชื่อมงานก็เรียบร้อย